สวัสดีครับ วันนี้ผมมี map ดีๆมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ map อ่า Anime Agency Simulator นะครับ เป็น map ที่กำลังแจก U เอ้ย UGC อยู่ตอนนี้นะครับนี่ฮะจะมี สามอันนะครับ แต่รู้สึกไอ้สองอันนี้น่าจะยังยังไม่เติมสต็อกนะครับ หรือว่าเขาอาจจะยังยังไม่แจกนะครับ ตอนนี้เขาจะแจกเป็นตัวนี้อยู่นะครับ Orange Royal Crown นะครับผมนี่นะฮะวิธีการปลดล็อกนะครับก็นี่เลยครับ ฝึกไอคีนะครับให้ถึง หมื่นห้าพัน นะครับผมคีก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ defeat พันห้าร้อย บอสนะครับผมก็คือฆ่าบอส ห้าพัน ตัวนะครับผมแล้วก็เปิดไข่นะครับ สองพัน ฟองนะครับผมก็คือเนี่ยเนี่ยจะมีบอสเนี่ยครับก็ฆ่าไปจนกว่าจะครบ พันห้าร้อย ตัวนะครับ ตามที่มันบอกนะฮะแล้วก็เปิดไข่นะครับผมไข่ก็คือไอ้พวกเนี้ยครับ เปิดให้ครบ สองพัน ฟองนะครับ นี่นะนี่เดี๋ยวผมผมลองเปิดสักอันมีไอ้นี่เงินไหมอ่ามีอยู่อันนึงนะครับอ่าลองเปิดนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูปึ๊บนี่นะครับ นี่มันก็ได้ขึ้นมาหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็ฝึกไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวคีเนี่ยครับให้ถึงอ่าหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ ตอนนี้ผมมีแค่ศูนย์นะครับ <laughs> นะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ เราก็จะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ